ค่ะล่าสุดในหนังสือมันเขียนแซวว่าเหมือนแบบญาญ่าจับได้ว่าพี่ณเดชน์แอบคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงหรือเปล่า
ไม่มีนะครับผมไม่มี <laughs> ไม่มีครับจริงๆแล้วเรื่องไม่มีอะไรเลยครับผมใช่ก็อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่แบบว่าอยู่ในเนื้อข่าวอะไรเงี้ยก็อธิบายไปแล้วไม่มีอะไรเรื่องมันไม่มีอะไรจริงๆนะฮะ เต้าข่าวหรือว่าอะไรเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ในเนื้อความจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็สบายใจได้ไม่มี
ในข่าวบอกว่าเป็นนางแบบด้วย
ใช่ก็อธิบายไปแล้วไม่มีอะไรครับผมอย่างที่บอกขึ้นคอนโดอะไรไม่มีครับ
ญาญ่าค่ะได้ยินข่าวแบบนี้แล้วเป็นไงบ้าง
อืม
เออ
รู้สึกตกใจไหม
ไม่ค่ะคือจริงๆมันไม่ผิดที่คนเราจะมีเพื่อนถูกไหมคะ
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
เออแล้วแอบมี
ส่วนตัวเคยแบบมีเช็คมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
หนูเหรอคะไม่มีค่ะ
ไม่มี
เออ
ไม่มีค่ะเป็นสิทธิ์ของพี่ณเดชน์อยู่แล้ว
หรือว่าแซวแซวพี่ณเดชน์เรื่องสาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบมีแอบเห็นไหมเขาคุยกับใคร
อ่า
ก็มี
ก็
บ้าง
มีบ้างค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
เออ
พี่ณเดชน์บอกว่าไม่มีใครที่คุยกับคุยกับยาย่าคนเดียว
อะไรนะครับผมก็คุยแบบว่าคุยกับทุกคนแหละครับผมทำงานด้วยกันมันต้องคุยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไม่มีอะไร
เรียกได้ว่าไว้ใจกันและกันอย่างนี้ป่ะคะ
ก็อย่างที่บอกน้องน้องก็เป็นเพื่อนในวงการหนึ่งที่เราสนิทที่สุดด้วยอะไรเงี้ยเป็นผู้หญิงที่เราสนิทที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่
อะไรมันจะขยับไปมากกว่านี้
ก็เป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วฮะเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆแหละ
ยาย่านะคะเราโอเคไหมหรือว่าพี่เขาโอเคกับ
โอเคดีแล้ว
ไม่คือหนูแค่มีเพื่อนที่เราสนิทแล้วเราสามารถคุยได้ในวงการแค่นี้ก็ happy แล้วค่ะ
หรือว่าเวลามีใครเข้ามาทั้งคู่มีแบบปรึกษากันอะไรอย่างงี้บ้างไหมเอ่ย
ไม่เคยคุยเรื่องแบบ
พูดคุย
คือ
นี้เลยครับ
กัน
ส่วนเรื่องแบบนี้ส่วนมากจะคุยกับสาวๆเนาะอยู่ในกลุ่มอะไรอย่าง
อ่
ผู้หญิง
เงี้ย
า
ก็จะคุยกันมากกว่าผู้ชายก็จะคุยกับผู้ชาย
คะ
เราก็ผู้หญิง
อันนี้หนูพูดจริงๆเลยนะคะไม่มี
หรือว่าเขาแบบ
เออหรือเขาคิดว่าเราแบบจิ้นเออจิ้นกับพี่ณเดชน์อะไรอย่างเงี้ย
เขากลัวหรือเปล่าคิดว่าแบบเราจิ้นกับ
อ่าไม่หรอกค่ะหนูว่าแบบ
ไม่
ไม่ได้เจอใครด้วยหรอกค่ะ
ทำงานด้วยแหละทำงาน
อืม
ย้อน
ทำงานทุกวัน
ย้อนกลับไปถามนิดนึงกับนางแบบคนนั้นนี่ก็คือรู้จักกันใช่ไหมคะ
รู้จักกันครับรู้จักเคยทำงานด้วยกันครับ
แต่ว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลย
ไม่ได้มีครับ
ไม่ได้มีนัดทานข้าวหรือว่า
ไม่มีครับไม่มี
แล้วเด็กกับยาย่าค่ะเวลามีข่าวมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยบางคนจะต้องมาถามเรื่องของอีกฝ่ายอะไรเงี้ยรู้สึกแบบอึดอัดหรือกดดันอย่างนี้ไหม
ก็มันไม่ใช่เรื่องของใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นต้องตอบด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าก็
อ่าใช่ค่ะ พูดถึงบุคคลที่สามมันก็ลำบากใจอยู่แล้วค่ะ
มันลำบากใช่บางทีกล่าวคำพูดคนมันแปลได้หลายความหมายครับผมแล้วแต่คนจะคิดจริงก็ไม่กล่าวก็ดีที่สุดแต่ในเมื่อถามมาก็ตอบให้
อ่า <laughs>
ง่ายดี
เออแต่ณเดชน์ก็ยืนยันว่ายังไม่มีใครแบบ พิเศษอะไรมากมายใช่ไหมคะ
ไม่มี